การนำดินมาผสมกับปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่
อืม
เราต้องหมักไว้คืนสองคืน เพื่อให้ ขี้ไก่เวลามันโดน น้ำถ้ามันทับถมกัน
อืม
มันจะเกิดความร้อนเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อ เรานำมาผสมกับดิน ขี้ไก่ก็จะ เจือจางลง
อืม
ก็จะไม่เกิดความร้อน นั้นเราก็เตรียมดินนี้แล้วก็ เอาไป ใส่นั่งร้านที่เรายก พื้นขึ้นมา แล้วก็หมัก หมักน้ำไว้ สักสองสามคืน แล้วเราค่อยปลูกผัก เอาดินขึ้นนั่งร้านเสร็จแล้วเราก็ต้อง เอาฟาง ที่ แช่น้ำไว้หรือพรมน้ำให้นุ่ม
อืม
แล้วก็เอาไปปู บน นั่งร้าน เพื่อไม่ให้ดิน เจอแสงแดดและแห้งเร็วเกินไป
อืม
เมื่อมันดินไม่แห้ง พืชผักก็จะชุ่ม แล้วก็ราก ก็สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างเต็มที่ อ่ะ น้ำน้องปิดน้ำ เศษวัสดุเหลือใช้
<laughs>
ขาดขาด ดินดินบ้างไม่เป็นไร
เป็นไร
เพราะว่าเราต้องการให้ แสงมัน มาแบบรำไรรำไร